สวัสดีค่ะ วันนี้ชุตะลอนเที่ยวก็ได้มาร่วมพิธีเททองหล่อพระ พระพุทธชินราชพิชิตมารนะคะ หรือหลวงพ่อธงชัยค่ะ ที่วัดระไมบำรุง บ้านอีเตี้ย ทวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ไปดูไปชมบรรยากาศพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ วันนี้ก็จะมีนางรำรำบวงสรวงด้วยนะคะ ร้อยหนึ่งท่านค่ะ หรือร้อยเอ็ดท่านนั่นเองค่ะ ไปดูไปชมบรรยากาศเลยค่ะ
ตามบ้านน้อยและเรือนใหญ่ตรุปนักขหะเนเทพดาเจ้าที่อยู่บนต้นไม้ไผ่ตุสสารเทหวัตุหิเทเตเทพดาเจ้าที่อยู่ตามบ้านเรือนไร่และลงนาภูมิมาเทพดาเจ้าทั้งหลายที่อยู่ในภาคพื้นภูมิภาคจะจันตุเทวาเทพดาเจ้าทั้งหลายเอ๋ยวันนี้ข้าพเจ้าขอโอกาสอาราธนาจง
ตรงนี้ก็จะเป็นที่รองรับพระสงฆ์นะคะ ตรงนี้ตอนนี้พระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงก็เดินทางมาถึงแล้วนะคะ มีญาติโยมมากราบสักการะขอพรค่ะ ดูชมบรรยากาศไปเรื่อยๆพร้อมๆกันเลยนะคะ พระอาจารย์ต้อมแห่งวัดท่าสะแบงนะคะ เกจิชื่อดังค่ะ ก็ได้เดินทางมาถึงแล้วนะคะ ณ ตอนนี้พระอาจารย์สุริยันต์ พระเกจิชื่อดัง วัดป่าวังน้ำเย็น จังหวัดมหาสารคามก็ได้เดินทางมาถึงแล้วนะคะ ดูชมบรรยากาศไปเรื่อยๆพร้อมกันเลยนะคะ ตรงนี้ก็ศิษยานุศิษย์ก็ต่อแถวยาวเหยียดเลยนะคะ พระอาจารย์สุริยันต์เกจิชื่อดังแห่งวัดป่าวังน้ำเย็นได้เอาล็อกเก็ตมาแจกญาติโยมค่ะ พระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงและพระอาจารย์สุริยันต์แห่งวัดป่าวังน้ำเย็นก็อยู่ใต้ศาลาใหญ่ๆนี้นะคะ แล้วก็ให้ศรัทธาญาติโยมไปต่อแถวตรงนั้นค่ะ แล้วก็จะได้รอรับของแจกกันค่ะ ไปดูเป็นชมบรรยากาศเรื่อยๆพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ
ถอย ถอยถอยให้คนผู้อยู่ข้างหน้านะครับถอยถอยให้ของของคนข้างหน้าครับ เพิ่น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 จะได้ขยับด้วยกันครับ หลังก็ถอยให้เพิ่นก็บ่ได้ถอยด้วยกันครับ เป็นแถวครับเป็นแถวครับ
แถวแล้วครับอันนี้แถวแล้วครับ
ยับยับอีกนะครับยับอีกนะ ยับอีกนะ
เอาตรงนี้ออกมาก่อนถอยออกมา ขยับออกมา แม่ขยับออกมาก่อน ยืนอยู่ตรงหลังแม่เนี่ย
คนต่างญาติคนก็บ่แจกนะครับ คนที่หลายแม่แต่หมู่เฮาบ่มี
ขยับขยับนะครับผมจะให้ทีละสองแถวด้วย เอ่อขอทำความเข้าใจนะครับก็คือสิให้เข้ากราบ ทีละสองแถว โดยพระเดชพระคุณพระอาจารย์ทั้งสี่รูปเพิ่นสิรดน้ำมนต์ให้มันเฮากับ สิใส่เข้าไป จตุปัจจัยก็ว่างอยู่ที่พักเลยแล้วก็วนออกออกมาทางด้านนี้แล้วก็มารับไปพระอาจารย์พระเดชพระคุณพระอาจารย์นะครับเด้อ ให้ทีละสองแถวนะครับการจะท้ายลูกท้ายจะอยู่ดีบ่ให้ท้ายอยู่ในข้างใน แล้วก็บ่ให้นั่งท้ายเพิ่นสิซ่าเพราะว่าเวียดนามแต่ที่ใดที่ที่นะครับ
ตรงนั้นไม่ให้มามา
ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ ครับ ขอให้เข้าใจนะครับก็คือที่ปล่อยให้
โยกไปนั่ง
ทีละสองแถวนะครับโดยเรียกแถวสามกันไปนะครับที่ปล่อย เพราะว่าเวลามันนะครับ คือ นะครับเจ้า
ไปมาเลยไปมาเลย
นะครับ
เอาเร็ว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 เรียกเรียกเรียก ทางนี้เขาไม่ได้ครับทางนี้เขาไม่ได้ครับ เขาทางคุณครับเขาทางเดียวเขาทางเดียวครับให้เขาทางเดียวครับ กันเขามาทางนี้กดหัวครับ ออกมีได้ครับออกมีได้ ออกมีได้ครับ เขาทางคุณเขาทางคุณเขาทางนี้เขาไม่ได้ทางนี้เขาไม่ได้เขาไม่ได้ ออกข้างนี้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  เขามาเลยเขามาเลยครับปล่อยเขามาเลยปล่อยเขามาเลย
ไม่ใช่ไม่ ไม่ขั้นยังไงไม่ไม่
อย่าดันครับอย่าดันอย่าดันครับพี่น้องครับอย่าดันอย่าดันครับอย่าละลมครับอย่าดันครับ ได้ทุกคนครับไม่มีหางแถวยังประตูผมทางทิศตะวันตกครับ ขอทางนะครับ พอดีพระอาจารย์นะครับพระอาจารย์สุริยันนะครับจากวัดป่าบ้านเย็นนะครับก็ได้มีชิดนะครับ ขอทางนะครับ นางว่าไงนะครับ พี่น้องนะครับ ซึ่งอยู่ที่ประรำพิธีนะครับในลำดับต่อไปก็จะเป็นการปลุกเสกมวลสารนะครับ
ครับ พระอาจารย์พระครูประหลัดสุภวัฒน์นะครับ ซึ่งเป็นพระเกจิอาจารย์นะครับมีลูกศิษย์ลูกหาลูกหลงเที่ยงไปทั่วประเทศ ครับนี่คือ ทานะครับมา ร่วมนะครับนั่งปลุกจิตอธิษฐานจิตในการพุทธาภิเษกในการหล่อนะครับเททองหล่อพระพุทธชินราชนะครับเป็นลำดับต่อไป ถือว่าเป็นมงคลยิ่งนะครับกับพวกเรา ชาวตำบลบึงนคร กับพี่น้องชาวอำเภอธวัชบุรีนะครับจากนั้นด้วยเมตตานุเคราะห์นะครับจากพระเดชพระคุณพระวชิร วชิรญาณวิสิทธิ์พระอาจารย์สุริยันโพสปัญโย วัดป่าวังน้ำเย็นครับจังหวัดมหาสารคาม เอา ก็จะเป็นถึงใจพี่น้องอ้าวนี่ครับเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับให้กับคณะศิษยานุศิษย์นะครับญาติโยมผู้ ศรัทธา เป็นพระเกจินะครับที่มีบุญญาบารมีนะครับพี่น้องพนมมือขึ้นฟังนี่นะครับ พระเดชพระคุณ ครับเพื่อนในเคาะไว้ครับพี่น้องครับผู้ใดอีกเอาเคาะเอาให้ว่า เออใครอยู่ดอกลงท่านหลายผู้กอง ลงท่านหลาย ครับ ไอ้ว่ายุ่นี่กันพี่น้องนั่งร่วมงานพุทธาภิเษกกันพี่น้องเก็บท้องเก็บใจพี่น้องนั่งตรงที่รับรองตรงนี้ด้วยนะครับพระเดชพระคุณพระเจ้าวาดวัดละไมบำรุงนะครับ พระเดชพระคุณท่านพระครูธวัฒน์วรรณคุณนะครับซึ่งเป็นนะครับในการ เททองหล่อพระพุทธชินราชรุ่นพิชิตมารนะครับในวันนี้ด้วย ซึ่งได้กราบนิมนต์พระเถรานุ
เกภวันตุเตพุทโธ สัพพัญญตยาโน ธัมโลกุตตโรวะโรสังโฆ มาคาพลาโท ตันเอเตตังรัตนาต
เยติตวังยาจาภา สันติตัสสะปะยังจาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปัจจัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โยมหาเตโตธัมมจันโทรัสสะหะโรสัมปันโนนะมโนเตโสอังเมรังขันตุปายโต โตภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตตรโปริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติเตนะภะคะวะเตนะโหติเตโหตุสัพพทาพุทโธวิยพุทธโลกัมปิมหาเตตังมหานุภาวังยาวังสัพพะ โอ ภะคะวะมโนสาตาปาสวิทาสิเนภาสัมปันโนเนสัง โต โนภะคะวะทานธารติสัมปันโนเนสั สยังโส โนภะคะวาทานะอุปปารมีสัมปันโนนิสังสยังโส โนภะคะวา ปรมัตถปารมีสัมปันโนนิสังสยังโส โนภะคะวาศีลปารมีสัมปันโนนิสังสยังโส โนภะคะวาศีลอุปปารมีสัมปันโนนิสังสยังโส โนภะคะวาศีลปรมัตถปารมีสัมปันโนนิสังสยังโส โนภะคะวาเนธัมมปารมีสัมปันโนเนสังสยังโส โนภะคะวาเนธัมมอุปปารมีสัมปันโนเนสังสยังโส โนภะคะวาเนธัมมอุปปารมีสัมปันโนเนสังสยังโส โนภะคะวาปัญญาปารมีสัมปันโนเนสังสยังโส โนภะคะวาปัญญาอุปปารมีสัมปันโนเนสังสยังโส โนภะคะวาปัญญาปรมัตถปารมีสัมปันโนเนสังสยังโส โนภะคะวาวิริยปารมีสัมปันโน สังสยังโส โนภะคะวาวิริยอุปปารมีสัมปันโน สังสยังโส โนภะคะวาวิริยปรมัตถปารมีสัมปันโนนิสังสยังโส โนภะคะวาขันติปารมีสัมปันโนนิสังสยังโส โนภะคะวาขันติอุปปารมีสัมปันโนนิสังสยังโส โนภะคะวาขันติปรมัตถ ปารมีสัมปันโนเนสังสยังโส ขอ โนภะคะวาสัจจปารมีสัมปันโนเนสังสยังโส ขอ โนภะคะวาสัจจปารมีสัมปันโนเนสังสยังโส ขอโนภะคะวาอธิฐานปารมีสัมปันโนเนสังสยังโส ขอ โนภะคะวาอธิฐานอุปปารมีสัมปันโนเนสังสยังโส ขอโนภะคะวาอธิฐานปรมัตถปารมีสัมปันโนเนสังสยังโส ขอ โนภะคะวาเมตตาปารมีสัมปันโนเนสังสยังโส ขอโนภะคะวาเมตตาอุปปารมีสัมปันโนเนสังสยังโส ขอ โนภะคะวาเมตตาปรมัตถปารมีสัมปันโนเนสังสยังโส ขอ โนภะคะวาเมตตาปารมีสัมปันโนเนสังสยังโส ขอ โนภะคะวาอุเบกขา อุปปารมีสัมปันโนเนสังสยังโส ขอโนภะคะวาทานปรมัตถปารมีสัมปันโนเนสังสยังโส ขอ อาภาภวันตุเตชยชยธัมโมจะสังโฆจะสัพพะโลจะเตยตังเยเตนะชยสิทธิเยเทนะชยโสเทภวันตุเต พระพุทธชินราชรุ่นพิชิตมาร กราบนมัสการด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง พระครูปลัดสุขวัฒน์อาจารย์ต้อมนะครับร่วมทำบุญกับวัดละไมบำรุงวันนี้ด้วยจำนวนหนึ่งแสนบาทครับพี่น้องสาธุ
สาธ
ครับลำดับนี้นะครับขอได้เชิญนะครับ
ุ อนุโมทนาสาธุบุญด้วยเจ้าค่ะ
คณะ
สาธุสาธุสา
ลำดับต่อไปนะครับรูปที่สองครับขอได้เชิญคุณพ่อสำราญคุณแม่ประภัยขามรัตน์ครับคุณแม่สมหมายเลพิมาย ถวายจตุปัจจัยเครื่องเทศนะครับพระครูปลัดสุขวัฒน์อาจารย์ต้อมครับเชิญครับ
วันนี้อาจารย์ปลัดพระครูปลัดสุขวัฒน์นะครับร่วมบุญกับพวกเราด้วยนะครับกับวัดละไมบำรุงนะครับจำนวนหนึ่งแสนบาทนะครับกราบนมัสการด้วยความเคารพยิ่งนะครับลำดับนี้คุณพ่อสำราญคุณแม่ประไพคำรักครับคุณแม่สมหมายเลพี่มาย
อายุจะเทวเสเทภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสะโสเทภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพ
ด้วยนะครับเป็นในการจิตนะครับหลวงปู่ทรงสิทธิ์ด้วยนะครับกราบนิมนต์นะครับให้ลูกหลานเราได้บันทึกภาพถ่ายภาพด้านหน้าครับกราบนิมนต์หลวงปู่ครับ ครับเรียนเชิญคณะอุปญาติผู้อุปถัมภ์นะครับ ครับเรียนเชิญร่วมบันทึกภาพด้านหน้าครับเรียนเชิญครับ ร่วมบันทึกภาพด้านหน้าเชิญเลยครับ ครับลำดับนี้เลยครับลำดับนี้เลย ครับ ช่วยประคองหลวงปู่นิดนึงนะครับ เพื่อ เป็นเมตตาจิตนะครับ ในพระคุณเจ้าไม่ว่าจะเป็นพระเดชพระคุณท่านพระครูศรีราชาราภรณ์หลวงปู่สมจิตลักขิตาสีโลวัดป่าศักดารามพระวชิรญาณวิสิทธิ์ ครับลำดับนี้นะครับพี่น้องสาธุชนทุกท่านนะครับอาจจะได้ร่วมกันนะครับในการที่จะร่วมถ่ายภาพบันทึกภาพกับพระเถรานุเถระพระเกจิอาจารย์นะครับซึ่งเป็นมีลูกศิษย์ลูกหากันทั่วประเทศนะครับเป็นรอนิดหนึ่งนะครับพี่น้องซึ่งมารับ รูปหลวงปู่มหาศิลานะครับรอนิดหนึ่งนะครับเพื่อความเป็นระเบียบในส่วนนั้นนะครับ อยากให้ ที่ไม่ใช่ชื่อตัวเองอย่ารับไปนะครับเพราะว่าจะเกิดการสับสนทันทีนะครับเป็นคณะกรรมการช่วยดูด้วยนะครับตรงนี้นะครับช่วยดูรายละเอียดนิดนึงครับขณะนี้คณะญาติ พุทธศาสนิกชนที่เป็นเจ้าภาพอุปถัมภ์หลักนะครับ
จริงๆแล้ว รับมาก เพราะอะไร บัดเวลาเฮารับแล้ว ย่างกับไปในบ้านหมู่กำลังตั้งวง เอาจักหน้อย บาดนี้เพิ่นไปแล้วต่อไป เวลามีเด็กเข้ามาเจ้า แต่พอที่ก่อนให้อะไรหน้าบ่ให้ บ่แพ้ ให้พากันรับกันไป เพราะฉะนั้นหลวงปู่พุทธทาส คุณพ่อคุณแม่
ครับน้อมนมัสการกราบขอบพระคุณอย่างสูงยิ่งนะครับ พี่น้องแบ่งกันเด้อฝ่ายเด้อฝ่ายแถวนี่แบ่งกันครับแบ่งกัน ครับแบ่งกัน ครับระวังด้านบนด้วยนะครับเพราะว่าผูกติดอยู่กับด้านบนนะครับช่วยดูนิดนึง ครับดูนิดนึงครับ ครับอย่าเพิ่งนะครับภาพถ่ายหลวงปู่สุรินทร์ ครับดูนิดนึงครับดูนิดนึง ครับ นะครับยุโองนะครับอันเดียวกันครับ